นี่คุณไม่รู้เหรอว่าที่นี่เขาห้ามแจกใบปลิวอ่ะฮะ คุณรีบไปแจกที่อื่นเลยนะ ไป
ขอโทษที่รบกวนนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
รีบเก็บเลยแล้วรีบออกไปแจกที่อื่นเร็วๆ
มีอะไรเหรอครับเจ้านาย
ขอโทษค่ะ
ฉันบังเอิญเจอคนรู้จักอะ
ขอโทษค่ะ ซี ดาว แกมาได้ไงเนี่ย
เออ คือ ฉันทำงานแถวเนี้ย
อ๋อ
เออ
คือฉัน
เออ นี่ เราสองคนเนี่ย ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วนะ
นั่นน่ะสิ นานมากแล้วนะ ตั้งแต่เราเรียนจบมา ก็7 ปีแล้วมั้ง แล้วนี่แกเป็นยังไงบ้าง
ฉันก็สบายดีอ่ะเรื่อย
แล้ว วันนี้แกยุ่งไหม ไปกินข้าวเย็นกันไหม
ๆเฮ้ย ได้สิ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เจอกันทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องฉลองกันหน่อย ร้านเดิมไหม
ได้สิ
ดาว เป็นไรหรือเปล่า ไหนบอกว่าจะเลี้ยงมื้อใหญ่ไง นี่อย่าบอกนะ แกไม่อยากเลี้ยงฉันแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
ฉันล้อเล่นน่ะ เออ นี่ พอดีว่าฉันน่ะ มีคูปองส่วนลดด้วย จ่ายแค่ไม่กี่บาทเอง ไปเถอะหิวแล้ว โอ้แก อันนี้ โอ้อันนี้ก็น่ากินแก อันนี้ด้วย อันนี้ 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 อันนี้อร่อยมาก นี่ เออ นี่ แก สั่งของหวานไหม เอาไว้มาล้างปาก
ซี ไม่ดีกว่า เออ พอดีว่าช่วงนี้ฉันลดความอ้วนน่ะ
โหย อะไรอ่ะ อะไรอะไรก็ลดความอ้วน นี่ ฉันจำได้นะว่าเมื่อก่อนเนี่ย มีใครบางคนลดความอ้วน ไม่ยอมกินอะไร จนตัวเองต้องเป็นลม แล้วก็มีฉันนี่แหละ ที่เป็นคนพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วแกจำได้ไหม มีใครก็ไม่รู้ อกหักรักคุดร้องไห้ไม่หลับไม่นอน สุดท้าย ก็มาเบียดฉันนอน บอกว่าจะนอนเตียงเดียวกับฉันให้ได้อีก
แก แกจะไม่กินของหวานจริงๆหรอ ของหวานร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
ไม่ดีกว่าแก
อืมไม่ก็ไม่ สั่งแล้วนะ เรียบร้อย
เออซีงั้น แกรอไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อ่ะ อืม
ฮัลโหลค่ะพี่ฟู่ คือ อยากขอยืมเงินพี่สัก3,000ได้ไหมคะ
3,000เหรอ ได้สิ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ตอนนี้เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่โอนไปให้เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ฟู่ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวหนูจะรีบหามาคืนให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
มาแล้วแกอาหารชุดแรก นี่ นี่เลย นี่ของโปรดแกฉันจำได้ นี่
นี่แกยังจำได้อยู่อีกเหรอ
แน่นอนสิ แกลองชิมดูนะอาหารร้านเนี้ยอร่อยมากมาเดี๋ยวฉันตักซุปให้ นี่แกลองชิมดูอ่ะ กินเลย
งั้นเดี๋ยวฉันลองชิมนี่ดูนะ
เป็นไง
อืม อร่อยมากแกกินเลยกินเลย
อ่ะอันนี้ด้วยไปเลยแกต้องกินเยอะๆนะ
ใจนะ พี่คะ ช่วยเช็คบิลห้อง6ให้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ ห้อง6นะครับยอดทั้งหมด 3,900 บาทนะครับผม ลูกค้าสะดวกจ่ายเป็นแบบไหนดีครับ
เออ ฉันมีคูปองส่วนลดค่ะ
ได้เลยครับ ยอดทั้งหมดนะครับหลังหักจากส่วนลดนะครับเหลือ 99 บาทนะครับ
99 บาทเหรอคะ
ใช่ครับเหลือ 99 บาทครับลูกค้าสะดวกจ่ายแบบไหนดีครับ
เออ คูปองส่วนลดทำไม
ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันเนี่ยมีคูปองส่วนลด พอใช้คูปองแล้วเนี่ยก็จ่ายแค่ไม่กี่บาทเอง
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
นี่ฉันอะยังมีคูปองส่วนลดอีกใบหนึ่งนะ ฉันว่าเนี่ย คอร์สลดน้ำหนักของแกเนี่ยคงต้องเลื่อนไปก่อนแล้วแหละ ไป คุณคะ ค่าอาหารโต๊ะฉันเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด390ครับ
เออ ฉันจ่ายก่อน300ได้ไหมคะ แล้วก็ตอนเช็คบิลคุณค่อยไปเก็บที่โต๊ะฉันอีก90 บาท
ทำไมล่ะครับ
คือผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นเพื่อนสนิทฉันเองค่ะ ช่วงก่อนฉันช่วยเขาเรื่องงาน วันนี้เขาก็เลยอยากเลี้ยงข้าวฉันให้ได้ แต่ว่าการเงินของเขาไม่ค่อยดีอะค่ะ ฉันไม่อยากให้เขาจ่ายเยอะ ตามนี้นะคะ
ได้ครับ เป็นมิตรภาพที่หายากจริง
เช็คบิลค่ะ
ๆทั้งหมด 90 บาทครับ พอดีวันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับลดเราเหลือ 90 บาท จ่ายเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายครับ
สแกนค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ทั้งหมด 90 บาทนะครับ
ก็90ไงคะ ฉันจ่าย45 บาท ส่วนอีกครึ่งให้ฉันจ่าย
ลูกปลา ไหนเธอบอกว่าเธอจะเลี้ยงฉันไม่ใช่เหรอ
ซี เธอก็รู้สถานการณ์ตอนนี้ฉันดีนี่ อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยลูกปลา
ฉันก็จะขึ้นรถไง เธอต้องไปส่งฉันที่บ้าน เพราะฉันเรียกรถตอนนี้ราคามันแพง
นี่ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอย่าว่าขับรถไปส่งเธอถึงบ้านเลย ให้ฉันแบกเธอกลับเนี่ยก็ยังได้ แต่ตอนเนี้ยเธอมันไม่คู่ควร
ซี ซี ซี
แม็ก ขับเร็วหน่อยนะเดี๋ยวจะไปไม่ทัน
ครับเจ้านาย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีคนขับรถชนรถเราครับเจ้านาย เดี๋ยวผมขอออกไปดูก่อน
มึงขับรถยังไงวะเนี่ย ถนนก็ออกจากกว้างยังขับมาชนอีก ตาบอดหรือไง เอา
เฮ้ย
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม รถเป็นอะไรบ้างไหม
เป็นรอยนิดหน่อยครับ
ไปรีบไปกันเถอะ
ครับ
ลาก่อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย มันยังกล้าตามมาอยู่ครับเจ้านาย
ใช่ครับเจ้านาย สงสัยอยากเจอดี
นี่พวกแกยังกล้ากลับมาอีกเหรอ
หนูขอโทษนะคะ คือว่าพี่ชายหนูเขาเป็นใบ้ ไม่สามารถสื่อสารได้ หนูก็เลยมาขอโทษแทนค่ะ เมื่อกี้ พี่ชายหนูเขาขับรถเฉี่ยวชนรถพวกคุณใช่ไหมคะ หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่รู้ว่า ค่าซ่อมรถราคาเท่าไหร่ หนูเองก็ไม่มีเงิน นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดของพี่ชายหนูค่ะ ไม่ทราบว่าพอไหมคะ
นี่น้อง ดูยี่ห้อรถพวกพี่ก่อน เงินแค่นี้จะไปพออะไร
เมื่อกี้นี้ เห็นวิ่งไวดีนี่ คงไม่ได้บาดเจ็บอะไรสินะ เงินแค่นี้ นี่คุณคิดว่า คุณมีเท่าไหร่ ก็ชดใช้แค่นั้นก็พอเหรอ
เจ้านายครับ ผมว่าคนพวกเนี้ยไม่มีปัญญาชดใช้หรอก เอาอย่างนี้ไหมครับ คิดซะว่าวันนี้เป็นวันซวยของพวกเราก็แล้วกัน
จะปล่อยไปอย่างนี้ได้ไงล่ะ ชนรถพังซะขนาดนี้ เงินที่คุณชดใช้ผมมาเนี่ย ผมจะรับเอาไว้ ส่วนเงินนี้เป็นเงินที่ผมชดใช้ให้พวกคุณ
แต่ว่า เงินนี้มันมากเกินไป พวกเราสองคนคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ผมก็ทำแบบที่คุณทำไง ผมอยากจ่ายเท่าไหร่ ผมก็จ่ายเท่านั้น รีบรับไปสิ
ขอบคุณนะคะ
เจ้านายครับ เขาชนรถเราพังขนาดนั้นทำไมต้องให้เงินเขาอีกครับ
โน่ เงินส่วนนั้นน่ะ สำหรับเราแล้วมันแค่เล็กน้อย แต่สำหรับเขาอ่ะ มันเป็นเงินที่ประทังชีวิตได้ทั้งปีเลยนะ รีบๆไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน